เออยังเนาะ สืบต่อซุมเจ้า ฮอดขั้นตอนเอาลงบัดนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พระเจ้า
ก็สิได้กินแล้ว
หกนาทีเหรอ เห็นบ่
อืมคันหัวได้เคยมีเฮาไต
อืม
มีก็บ่ได้อุกดอกมันมีมืออาเซียนอยู่
มีมืออาเซียน
มืออาเซียนแปลว่าผู้ชม
อ้าวมือของคนอาเซียนนี่ล่ะ
เพิ่นว่าว่ามือเซียน
เพิ่นเรียกว่ามืออาชีพ
เซียนหาเหาฮะเขาเลยมืออาเซียนนะ แตงกวาเนาะ แซ่บกรอบ
ซูมเข้าไป
ๆเขาเบิ่งเนาะเฮาสิกินหมดบ่ ต้มหนึ่ง
มาทายมึงดูว่าสิเบิดหรือบ่หมดข้อยว่าบ่เบิด
ว่าอิ่มแล้วเนาะ
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
ตอนแลงนำกันเด้อลดหุ่นทุกมื้อ สาวหอพักเฮา
ลดหุ่นบ่ได้กินข้าวเหนียว
อืม
กินเส้น
เจ้าหาหุ่นดีแล้วถ้าเอาคอยพี่ สวดหน้าสวดหลังอุกใจเด้
เอากระเป๋าหมายตัวเองเนาะจนซื้อยามากินให้มันตุ้ย
ปัดตุ้ยเพิ่นว่าอุกใจ
อืม
บ่แม่นตุ้ยเท่าพุ่งออก
อ้าว
เอานั่นล่ะตุ้ย
แนวกินนะ
แนวมันแหละ
ตุ้ยแล้วจังพุงอ่ะ
ตุ้ยก็บ่ได้ตุ้ย
ของแนวตัวเองบ่แม่นสิว่าหางใหญ่เนาะ คันหางใหญ่น่ะเหิงอยู่มันจังออกกัน
อืม
ก็ส่ำหางไผมันแหล้ว
บ่ไหวเด้อพุงออกแห้งอะไรนาง คันอันสิลดผัดนาผัดเหี่ยว
อืม
อันนี้พอ
ลงมาผักหอมแฮม
อัดแม่ติบเขานะ
มันมันคือว่าอยู่นำกันเนาะอันนี้นะ มันคืออยู่ไผอยู่มันนะบ่ได้ขึ้นตัวนี้นะ ไปขึ้นตัวนี้
แต่ว่าอันนั้น
เอาตัวนี้เลย
มันหลุดไปแล้ว
กินเซซวนเนาะทำมันนี่ ทึกแล้วปะเซซวนได้นี่
อืม
เซซวนเซมี
ที่ชวนเทให้
เสียให้เสียหน้า ต่อเอา โหลด KineMaster มาแต่ก็ InShot ก็ได้มันใช้สบาย
มีใครมาสเตอร์ค่อยก็
InShot สบาย ไป
ก็ให้ต่อบ่เป็น
ส่งให้ข้อยเด้อข้อยสิลองต่อให้เด้อ
อืม
ส่งคนที่แล้ว ใช้เวลาเฮิงหึงอีโมส่งมา
ส่งวิดีโอนี่ฮะ
อืม บ่คือส่งรูปได้ ผู้ใดสิ
บัดเราส่งวิดีโอนั้นมาคือไวอยู่จ้ะ
วิดีโอได้
เอ๊ะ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 
<laughs> อีโอในหนามักจับนะ
จักมันน้อยนาทีนะ
พอดีเป๊ะๆเลย
ชิมขั้นตอนชิม
กินโชว์ในจักบาทหนึง ให้ให้ให้อากายให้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 
อากอยซิมเนี่ยอากอย
อาเก
เอ้ยอาเก
อากอยสิหายไปเอาอากอย
กินโชว์กินโชว์ ลงทุนปะนะ
แล้ว
แซ่บคักแซ่บคัก
บีบมะนาวก่อน
มาเด้อพี่น้องเอ้
ขออนุญาตในความ
สมฟัน
ยกินนำกันเด้อ
สั่นเด้อเจ้า
ฮีเงือกเลยนี่
อืมเพราะยังบ่สม
ป้าสุกแพง พอแล้วโอเค
เสสวน
ภาพมันเบลอ เพราะเธอไม่ชัดเจน
เฮ็ด เพียงไปหมดห้านิ้วบาดนี้คันลง
บ่เป็นหยังพี่น้องล้างมือสะอาดเลย
จะเล่าทีลูกเสีย
<laughs> จกหม้อเลย
จุกกิ่ง
จะได้บ่ซอยหน่อยยำมันอยากข้าวตอนนั้น ตอนไง ปกติเราซอยน้อยๆแล้วเรามาคั่นแล้วก็เฮ็ดแจ่วอันซีฟู้ดซีพิษ กินได้
มื้อนี้อีหล่าพากินเด้อมื้อนี้เด้อ
เวลากินไว
มื้อนี้อีหล่าสิพากินได้บ่ได้พาไปขุดจิรอได้อมื้อนี้
ไปพอละมามา
โอ้ยยังท้องเด้
หมด
อืมเพิ่นให้มอดได้ฮอนยามกินมาเลย มามาเพิ่น กินให้เบิ่งก่อนกินให้เบิ่งก่อน
กินโชว์นะแม่บาทนึง
กินกินกิน
เมื่อยโซ่เลย
มาเด้อพี่น้อง
อืม
กินให้พี่น้องเบิ่งแน่
ไปเด้อพี่น้อง
มอดมอดมอดน้ำซุปเลยเนาะมันสิเปื่อย
เด้อเด้อ
อืม
เดี๋ยวเด้ออาเกซีซิมให้เบิ่ง
อร่อยอร่อย อร่อยเลยพี่น้อง
อืม
มามามากินน้ำกันพี่น้อง
ว้าว
ก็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 ความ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 
ความแดกเกเอ้ย
มามาพอละ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
แซ่บมาค่ะ
โจะคลิปไว้เพียงสำนี้แหละ
เอาผักก่อน
สบายดี
ยำกินผัดหมอดตินาทียำกินแล้วกินให้เขาเบิ่ง
ก็มีขากล้อง